สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์กับน้องยูดาลูกพวุฒิกาลสินธุ์นะคะเมื่อนี้ลิ้นจะไป ส่งน้องยูดาค่ะ น้องยูดาจะกลับบ้านแล้ว มานอนกี่คืนยูดามานอนกี่คืน
สาม
สามคืนโอ้ยอาบน้ำหรือยังเนี่ย <laughs> เดี๋ยวลิ้นไปส่งยูดากันเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวลิ้นถ่ายรูปให้เบิ้งถ่ายคลิปให้เบิ้งจ้ะไปไปกันดีกว่าขึ้นรถแล้วค่ะ ขึ้นรถแล้วค่ะยูดา เอาชุดสวยให้ยูดายูดาไม่ได้ว่าสิมาข้างเลยค่ะเอาเลยปรินให้ชุดสวยไปสองชุด
นี่ค่ะ
อะไรนั่นอ๋ออันนี้เค้กเออเทียน เทียนปักเค้กค่ะ
นี่ค่ะ
<laughs> ไป
สอง
เดินทางกันดีกว่า ไปส่งยูบ้านน้ำแท่งอำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ประมาณหกสิบหกสิบกิโล หกสิบกิโลเมตรนะคะ ประมาณนี้แหละไปวันนี้ลิ้นไปส่งผู้เดียวค่ะ เสี่ยปุ๊ร้อนอยู่กับลูกสาวนะคะ เอ่อลิ้นเป็นแผนนะคะพอดีน้องยุดากับเมียอาจารย์วุฒิแล้ว สิไปบ้านญาติต่อค่ะยุโขงเจียม ก็เลยแวะกินก๋วยเตี๋ยวที่โขงเจียมกันนะคะ
ค่ะ
<laughs> ตรงนี้ก็มีมีตลาดค่ะ มีตลาดนัด โขงเจียมนะคะลิ้นที่ย่างไปเสื่อนอีหยังหูบ่ มะเขือเทศมะนาวขนมเส้น <laughs>
เรียนพาหนูยกขึ้น
เออมีข้าวปุ้นด้วยนะเอาข้าวปุ้นไปกินด้วย
ขอบคุณเราแม่นะ
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บด้วยค่ะก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แซ่บอยู่โอ้ยลืมเห็นว่ามีแคบหมู ลืมเห็นว่ามีแคบหมู โอ้ยกินเกลี้ยงเลยค่ะแซ่บแซ่บ มาได้ค่ะเด้ออยู่ตรงข้ามตลาด
ไปเล่นเยอะ
อะไรคะ
ดูกันหนึ่งทีนะ
อ่ารีบกินเร็วๆรีบกินเร็วๆอยู่ดาตลาดไว้เด้อค่ะ เข้าไปบ่มีของแล้ว ตลาดวายแล้ว ก็เลยแวะมาซื้อ
แม่นค่ะตลาดวายค่ะ
ตลาดเพิ่นไว้จากโมงคะ
มีแต่ยามมื้อเช้าค่ะแล้วอีกอีกรอบหนึงจะเป็นยามมื้อแลงค่ะตลาด
เอ่อยังมาแรงนี่จากโมงอะคะ
อ่าประมาณสี่โมงแลงค่ะ
สี่โมงแรงอ๋อ
ค่ะ แต่ว่าจะจะมีแต่พวกอาหารสดจังซี่นะคะอาหาร
อ๋อ
อาหารสุกอะ
อาหารสุกอาหารพร้อมกินนะเนาะ
แม่นค่ะแล้วก็พวกผักพวกอันธรรมดาค่ะ
อ๋อแล้วยามมื้อเช้าเพิ่นตั้งแต่จากโมงอะคะ
อ่ายามมื้อเช้านี่คือเริ่มเลยนี่ประมาณตีห้าแต่คันเริ่มบ่ายนี่ก็ประมาณสามโมงเช้าก็เริ่มบ่ายแล้ว
อ๋อค่ะ จ้ะตามนั้นละค่ะ ถ้าผู้ใดมาโขงเจียมเด้อค่ะเด้อ ตลาดโขงเจียม ทีนี้ก็มาสั่งกาแฟกับชาเขียวกินก่อน อ่ะยูดาหยิบเอา ยูดาอ่ะ อืมยูดาเอาชาเขียวนะจ๊ะ มาส่งยูดาอยู่บ้านนั่นบ้านญาติของอันเมียอาจารย์วุฒิค่ะ อันนี้ซื้อหมู่บ้านนี่อย่างอะคะ
บ้านท่าแพจ้ะ
บ้านท่าแพอยู่โขงเจียมนะคะเด้อ อันทั้งฟังพุ่นลิ้นถามแล้วอยู่มันมันเป็นโขงบ่คะแล้วว่ามันเป็นห้วย
เป็นห่วย ทั้งขุนจังเป็นโขงมันเป็นน้ำมูล
อ๋อห้วยเลิกบ่คะเนี่ย
เลิกเชียว
โอ้ยคือมีแต่เด็กน้อยจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า อ๋อเดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวย่างอยู่เบิ่งก่อนจะค้าวนึงเด้อจ้ะ
ลงเหวพุ่นนะ
เออลง <laughs> ลงเหว ยายบอกว่าลงเหว อ๋อเป็นป้าค่ะลงห้วยลงอันนั้นไป สวัสดีครับ นี่ค่ะ เป็นเหวอีหยังเนาะแล้วว่าลงเหวว่าซั่น ยูดาบ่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 ต้องย่างลูกบ่ต้องแล่น อ๋อมันเป็นห้วยเลิกอยู่เด้อค่ะเนี่ย อ๋อเป็นห้วยเลิกอยู่เด้อโอ้ระวังเด้อล่ะ อ๋อเพิ่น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 ก็เฮ็ดเรือนแบบเนี้ยค่ะ เฮ็ดเรือนลงอันกับหิมโขงแบบเนี้ยหิมห้วย อ๋อ แม่บักกอเนาะ นี่จ้ะไป ไปยูดามาแล้วยูดามา
มาเร็ว
อ๋อมันเป็นห้วยขึ้นมาค่ะเป็นพักขึ้นมานี่ไหม อ๋อต้นไม้ก็เขียวดีดี น้ำท่วมบ่ฮึยามนั่นเหรอ
น้ำท่วมอยู่บ่ค่ะ น้ำท่วมอยู่บ่ค่ะบ้าน
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้ะอ๋อ พอดีมาส่งกัน หน่อยกับยูดา
บ่ท่วมฮอดพี้จักเทื่อ
บ่บ่ฮอดนี่เนาะค่ะเนาะ
มีปีหนึ่งหั้นฮอดตีนเสา อั่น บ้านหลัง
อ๋อฮอดตีนเสานี่บ่คะหลังนี่บ่คะ หลังพุ่นบ่คะอ๋อหลังพุ่นบ่คะ
หลังลุ่มน่ะ
อ๋อค่ะมันเป็นห้วยเลิกนะคะเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
มาได้คนสวย ไม่ไงสิมาที่หลังเราอยู่พะเนียดอันนี้มาแต่พี่บูมมาดักเรา เนี่ยสิ
นั่นสิมาวันนี้บ่
ว่า แต่แต่อารมณ์เพิ่น
กลับแล้วค่ะยูดาอยู่นั่น โอเค บ๊ายบาย